สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ วันนี้เรากลับมารีวิวรองเท้าอีกแล้ว แล้วก็ผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมซับซ้อนหรือเปล่า แต่ว่าคือผมเนี่ยเคยรีวิว Crockett and Jones Cavendish 1 ไป แต่วันนี้ผมหยิบ Crockett and Jones Cavendish 2 นะครับ จากร้าน The Decorum มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่ารุ่นนี้คือมันเป็นรุ่นที่ผมเนี่ย เคย รีวิวไปในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่แบบเฮ้ยคือมันแบบใส่ยังไงก็ได้ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรุ่นที่ใส่ยังไงก็ได้นะครับ รุ่นเนี้ยสีดำหนังสีเอ้ยไม่ใช่สีน้ำตาลหนังแบบ burnished calf เนี่ยก็ใส่ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Cavendish 2 ที่ผมเนี่ยก็ยืมเพื่อนมานะครับ แต่ว่าเราก็จะหยิบมาให้ดูกันว่าวันนี้เนี่ย เวลาเราซื้อมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ มันจะมีถุงผ้าสีเขียวนะครับ แล้วก็อันนี้คือเราต้องซื้อ shoe tree เพิ่มนะครับ ก็จะเป็น shoe tree ของ Crockett and Jones แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็น Crockett and Jones Cavendish 2 นะครับ ซึ่ง ผมว่ารุ่นนี้รีวิวกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปทำคอนเทนต์อะไรให้แตกต่างจากชาวบ้านเขาได้แล้วกันนะฮะ แต่ว่าก็เป็นคอมเมนต์จาก คนที่แบบใส่CJ จนมันแบบเยินไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ได้นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ รุ่น Cavendish 2 เนี่ยก็ เล่าให้ฟังก่อนว่ามันเป็นรองเท้าสไตล์ Tassel Loafer สี Burnished Calf หนัง Calf Skin อันนี้ทุกคนพูดหมดนะครับ last 325 หน้าตาแบบเป็น last กลมๆ ลึกๆ ใส่สบายมากเหมาะกับเท้าคนเอเชียอะไรเงี้ยคือไปดูเว็บอื่นก็ได้นะครับ ดูในช่องอื่นก็ได้แต่ผมจะบอกว่าคู่นี้ เหตุผลที่มันใส่ง่ายคือ1นะฮะหน้าตาของทรงมันเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่มันมีความเป็นสี แบบน้ำตาลใส่ง่ายนะฮะแล้วก็ตัวพู่เขาก็จะแน่นๆนะครับ ตึงไว้มันดูเรียบร้อยนะฮะเป็น tassel loafer ที่เวลาใส่ไปทำงานแล้วก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับ สีของเขาก็จะมีมิติมากก็คือจะเป็นสีแบบน้ำตาลนะครับ แต่ก็ไม่ได้น้ำตาลเสมอกันนะมันมีความเป็น patina เล็กๆ แล้วก็พอใส่มาแล้วก็จะดูแบบ มีความสวยงามแบบดูเรียบร้อย รูปทรงของเขาเนี่ย เป็น Crockett and Jones เนี่ยรองเท้าเขาต้องดูเรียบร้อย ด้วยความที่เขาเป็นแบบแบรนด์อังกฤษ conservative ด้วยนะ เวลาเขาออกแบบรองเท้าเนี่ยมันจะดูแบบเรียบร้อย เป็น tassel loafer นะ แต่ว่า tassel loafer เขาเนี่ยต้องเรียบร้อย เรียบร้อยยังไงบ้าง ตรงนี้ ลิ้นรองเท้านะมันจะสูงปิดเนื้อเท้าเยอะนะครับ ตรงนี้ ก็คือพู่เขาเนี่ยจะไม่แบบกองแกงดองแดงแกว่งไปแกว่งมา มันจะแน่นแล้วตึงอยู่กับที่นะฮะ เส้นตรงขอบนี้มันจะเป็นเส้นธรรมดา มันจะไม่มีถักไม่มีอะไรลวดลายซับซ้อนนะ แล้วก็ หุ่นของเขาเนี่ยมันจะเป็นหุ่นแบบกลมๆรีๆยาวๆเนี่ยมันไม่ได้ปลายเรียวแหลมหรือว่าปลายเป็นแบบ chisel toe สุดแสนจะเซ็กซี่อะไรขนาดนั้น รูปทรงเขาเนี่ยดูธรรมดาด้วยความที่มันธรรมดามันเลยใส่ง่าย Crockett and Jones เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำนะ คือผมก็จะแนะนำเพื่อนทุกคนที่เข้าสู่วงการรองเท้าเลยว่า ถ้าอยากจะใส่รองเท้าแบบ มีความแบบมีลูกเล่นนิดนึง ไปประชุมใส่สูทเอาอยู่ ใส่กางเกงยีนเอาอยู่ ใส่ขาสั้นพอได้นะฮะ ก็ Tassel Loafer สี Burnish Calf ตัวเนี้ยของ Crockett and Jones ไปได้ในเกือบทุกงานนะฮะ มีงานที่ไปไม่ได้ก็คือแบบไปขี่ม้าแค่นี้ <laughs> ด้วยความที่มันมีรูปทรงที่แบบดูมีความสวยงามคลาสสิกในลักษณะที่เป็นแบบปกติของมัน แล้วมันก็ยังมีเขาเรียกว่าแบบความเป็นแบบแบรนด์ CJ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของคุณภาพของหนัง คุณภาพของการตัดเย็บการเก็บงาน ก็คนชอบเอา CJ ไปเทียบ Alden กันว่าแบบเฮ้ยมันดีอะไรเงี้ย คือ CJ มันงานตัดเย็บดี มันเป็นงานที่ลงทุนแล้วแบบ very คุ้มค่า บางคนเขามองว่า Alden มันงานไม่ดีมันชุ่ยอะไรเงี้ย ถ้าว่ากันตามตรงนะ งาน CJ เนี่ยเนี้ยบกว่าเยอะ เนี้ยบกว่า Alden เยอะ แต่คุณซื้อ CJ เพราะซื้ออะไร คุณซื้อประวัติศาสตร์ใช่ไหม คุณซื้อการตัดเย็บใช่ไหม มันจะไม่เหมือนกันกับ Alden แล้วนะ Alden นะซื้อเพราะแบรนด์นะครับ หรือบางคนรู้สึกว่าอยากจะใส่ full strap แล้วดูเท่ แต่ CJ เนี่ยจะให้ความรู้สึกเรียบร้อยใส่ไปได้หลายงาน ใส่ไปทำงานได้ คือจะไม่รู้สึกขัดเขินขัดขืนอะไรมากมาย ดังนั้นเนี่ย CJ คู่นี้จึงเหมาะกับเป็นรองเท้าสำหรับ beginner level ที่กำลังจะแบบอยากจะเข้าสู่วงการ แล้วก็อยากจะดูเท่นะฮะโดยการใส่ tassel ให้มันแบบมีความแบบเป็นเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับและรูปทรงของเขาเนี่ย shape ของเขาก็จะมีความแบบว่าดูเรียบร้อย ค่อยๆ slope แล้วมาจิกตรงปลาย คือ feel แบบเนี้ยมันเป็นรองเท้าสำหรับคนเรียบร้อยนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็เวลาซื้อมาเนี่ยก็ผมก็แนะนำให้ซื้อ shoe tree ของ CJ มาด้วยนะฮะ ซึ่ง shoe tree ของ CJ เนี่ยผมว่ามันน่าจะทำมาจากพวกไม้ตระกูลแบบ beechwood นะฮะ แล้วก็มันมีความหนักนิดนึง มีการเจาะข้างใน คือการเจาะตรงนี้ข้อดีของเขาคือว่ามันจะลดการเกิดเชื้อราเวลาเราใส่รองเท้าเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นทรงแบบนี้คือผมว่ามันน่าจะทำมาสำหรับแบบรุ่น Cavendish โดยเฉพาะ มันก็จะมีความแบบว่า slope ดูกลมๆมนๆนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะไม่เหมือนของ Alden นะ คือของ Alden เนี่ยมันจะมีความแบบเหลี่ยมเป็นสันกว่า แต่นี้จะโค้งแล้วก็เก็บส้นได้ดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ใช้หมุดทองในการดึง มีเขียนว่า Northampton Crockett and Jones England นะครับ ก็ผมว่า shoe tree ของ CJ เนี่ยเป็น shoe tree ที่ทำดีกว่า shoe tree Alden เยอะเลย คือ shoe tree Alden เนี่ยมันมีความเหมือนแบบว่าข้างหน้าก็งั้นๆอ่ะไม่ได้เก็บทรงข้างหน้าหรอก แต่ว่าข้างหลังเนี่ยของเขาโอเค แต่เนี้ยดีทั้งหน้าทั้งหลังทั้งอะไรนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็น shoe tree ที่แบบใส่แล้วเข้ากับตัวรองเท้าจริงๆ แล้วก็มันมีความคุ้มค่าในการซื้อมาใช้ แล้วก็ดูแล้วรู้เลยว่ามันเป็นของที่ดีไซน์มาคู่กันนะครับ ทั้งรองเท้าเอ่ย shoe tree เอ่ยมันแบบมันมีความใช่ไปหมดซะทุกอย่างนะครับ แล้วก็โอเค ในฐานะที่แบบจะรีวิวให้ครบนะ ก็ต้องรีวิวให้ครบนะครับ ก็คือหน้าตาของ last ของเขาก็จะเป็น last แบบ round toe แบบนี้นะฮะ เป็น round toe ใส่แล้วดูเรียบร้อยเลย แล้วก็งานเย็บตรงนี้ก็จะเป็นงานเย็บที่เหมือนแบบเป็นงานมือค่อยๆแบบว่า เย็บไล่ขอบไปนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของ last เนี่ยมีความแบบกลมมนนะครับ นี่ถ้าเราลองดูตรงนี้เนี่ย last เขาก็ไม่ได้ทำ taper ไม่ได้ทำ pitch heel นะ ก็คือเป็นตรงๆ แต่ว่ามันจะไม่ได้ดูอ้วนใหญ่เหมือนกับของ Alden ที่แบบว่าพื้น ตรงขอบเนี่ย welt เนี่ยจะหนาจะบานออกมาข้างนอก แต่เนี้ยจะ sleek กว่าดูเรียบร้อยกว่านะครับ ด้านใน lining เขาเนี่ยก็คือเป็นสีเนื้อนะครับ ตรงนี้เป็นหนัง suede ที่งานตัดเย็บดีมาก คือผมรู้สึกว่ามันแบบดีมาก แล้วก็มีการทำเป็นมุมเป็นสันเป็น curve top line เก็บขอบเรียบร้อยอย่างดีนะฮะ แล้วก็ lining ของเขาเนี่ยจะเป็น lining แบบเต็มแผ่นเลยนะ คือเต็มไปจนถึงข้างในตรงนี้เลย แล้วก็ มีจุดเนี้ยที่เป็นหนัง suede นะครับ ตรงส่วนพื้นเนี่ยก็จะ ไม่ได้มีสลักอะไรเหมือนของ Alden นะครับ แต่ว่าจะเห็นเบอร์พื้น แล้วก็โลโก้เนี่ยเขียนว่า Crockett and Jones Northampton England คือเป็นสีทองเหมือนกัน คือรองเท้าพวกไฮโซพวกนี้เขาจะใช้สีทองนะฮะ แล้วก็การตัดเย็บเนี่ยก็เป็นGoodyear welt แหละ แต่ว่างานของเขาเนี่ยจะเรียบร้อยกว่าของ Alden มากนะครับ เพราะว่า เห็นไหม ถึงมันจะเป็น bench grade คือเกรดสำหรับการทำจาก เครื่องจักรเนี่ย แต่เขาก็จะมีการไกด์ขอบตรงนี้ฮะ ไกด์ตรงส่วนขอบเนี่ย แล้วก็ค่อยเย็บด้วยจักรทะลุข้ามไปแบบนี้ ถึงจะเป็น bench grade ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมากๆ พื้นของเขานะครับ Crockett and Jones Made in England นะฮะ แล้วก็จะมีหมุดตอกนะครับ คล้ายของ Alden เลย แล้วก็ Dovetail ก็คล้ายของ Alden เลยนะฮะ ตรงส่วนพื้นเนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นของ CJ เนี่ยก็ ผมว่าพื้น CJ ดู ทรงมันดูเซ็กซี่กว่าหน่อย มันจะไม่ได้บึกบึนหรือว่ามีความแบบว่าอ้วนเหมือนของ Alden นะฮะ นี่ ดังนั้นนะ คุณจะได้อะไรจากคลิปนี้ คลิปนี้ผมรีวิวสั้นมากเพราะว่าใน Cavendish 1เนี่ยผมพูดไปเยอะแล้ว แต่ว่าผมจะมาตอกย้ำให้กับทุกคนฟังว่า CJ Cavendish เป็นรุ่นที่ ใช้แล้วดี ซื้อแล้วคุ้ม แล้วก็ถ้าคุณอยากจะได้รองเท้าใส่ยาวก็ไปซื้อมาใส่ คือผมรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรจะทดแทนมันได้แล้วอ่ะ คือขนาดอันนั้นผมยืนพูดประมาณครึ่งชั่วโมงผมคลั่งมันมาก แล้วก็พอมาเป็นคลิปนี้จะพูดอะไรก็ซ้ำคลิปเก่า แต่ว่ารุ่นนี้มีขายในประเทศไทยชัดเจน อันนั้นมันต้องไปญี่ปุ่น แต่นี้มีในไทย ก็เพื่อนๆก็ไปเลย The Decorum นะฮะ ตอนนี้มีหลายสาขาด้วย มีทั้งอารีแล้วก็ ที่ไหนที่หนึ่งนะ เอ็มควอเทียอะ แล้วก็แบบเดี๋ยวน่าจะมีที่เกสรวิลเลจด้วย ก็น่าจะมี CJ ในทุกจุดอ่ะก็ CJ เต็มบ้านเต็มเมืองนะฮะ ไปกดมาใส่ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อรุ่นนี้ ถ้าอยากได้ตัวจบ คุณเป็นผู้ชายที่ไม่ได้คิดจะแต่งตัวเรียบร้อยเป็นสไตล์คลาสสิก menswear ซื้อคู่นี้คู่เดียวไปมันทุกงานแต่งเลย ก็ยังทำได้ ก็ยังเป็นอะไรที่ผมสนับสนุนอยู่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะแบบ ได้สาระระดับหนึ่งแล้วกันจากคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะฮะ CJ ก็รองเท้าสามัญประจำบ้านนะฮะมีขายอยู่ในประเทศไทยทั่วไป ตอนนี้ก็ไปกดกันได้ โอเค บ๊ายบาย